ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย เนื้อหาในการพยากรณ์ของคลิปนี้นั้นจะประกอบไปด้วย 1. ไฮไลท์คำทำนายเฉพาะราศี 2. เราจะดูดาวจรว่าจะส่งผลกับดวงชะตาอย่างไรบ้าง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ และ 3. ทำนายเรื่องที่น่าสนใจ ทั้งวาสนา การงาน การเงิน และความรัก มาดูกันเลยครับ
สรุปคำพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน 2568 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกร เรื่องวาสนาเจ้าชะตาจะสนใจเรื่องเงินเงินทองทองมากเป็นพิเศษ มีที่ปรึกษาใกล้ชิดเป็นคนมีความรู้สูงยิ่ง แต่มักใช้ความรู้ใช้ปัญญาในทางลบ จะได้ริเริ่มสิ่งใหม่วันที่ 9-28 พฤศจิกายน มีเรื่องต้องบุกต้องลุย เกิดความเสียหายเสียเงินเสียทองไปกับการค้าการลงทุน เพราะได้จตุสดัยเป็นก๊กเศรษฐีแตกนั่นเองค่ะ เรื่องการงานจะทำงานเพื่อประชาชนคนส่วนใหญ่ทำแล้วไม่คุ้มค่า หรือไม่ได้อย่างที่ตกลงกันไว้นะคะ เรื่องการเงินจะได้เห็นเค้าลางของความยิ่งใหญ่แต่ยังอยู่ในสภาวะที่ต้องรอเดือนหน้าจึงจะดีขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องความรักจะมีคนรักที่แก่กว่าอายุมากกว่ามาช่วยเหลือดีตั้งแต่เดือนก่อน พอมาถึงเดือนนี้คนที่มาช่วยความรักของเราออกจะเพี้ยนเพี้ยนไปจนถึงกลับหัวกลับหาง ระวังจะถึงกับหมดศรัทธากันไปเลยก็ได้ค่ะ
ช่วงเวลาของการพยากรณ์ในคลิปนี้คือเดือนพฤศจิกายน 2568 ในเดือนนี้จะมีดาวที่ยกย้ายราศีอยู่ 3 ดวง คือ 1. ดาวอาทิตย์ยกวันที่ 17 2. ดาวศุกร์จะมีการยก 2 ครั้ง คือเดินเร็วมาก เพราะตามปกติ ดาวศุกร์จะยกเดือนละ 1 ราศีเท่านั้น แต่ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะยกในวันที่ 4 และ 28 นะครับ และ 3. ดาวเกตยกในวันที่ 9 ดาวเกตจะยกทุกๆ 3 เดือน เดินคงที่เสมอไม่มีการมนหรือการพัก ดาวเกตยกทีไรก็ต้องระวังเรื่องการป่วยกระทันหัน ป่วยแบบไม่ซีเรียสมาก หรือการป่วยที่มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ส่วนในรายละเอียดวันเดือนปีและเวลาที่ดาวยกย้ายราศีทีมงานได้เตรียมข้อมูลไว้ให้แล้วท่านที่สนใจก็สามารถกด pause และดูรายละเอียดตามรูปได้เลยนะครับเมื่อเราดูเรื่องดาวยกกันไปแล้วต่อมาเราจะมาพิจารณาการโคจรผิดปกติของดาวในช่วงเดือนพฤศจิกายนกันดาวที่เดินวิปริตนั้นในช่วงเดือนนี้มีถึง5ดวงนับว่ามากเลยทีเดียวเพราะดาวที่เดินตรงเสมอมีอยู่4ดวงคืออาทิตย์จันทร์ราหูและเกตส่วนดาวที่เดินวิปริตได้นั้นมีอยู่6ดวงและในเดือนนี้เดินตรงตามปกตินั้นมีอยู่แค่ดวงเดียวคือดาวอังคารส่วนที่เหลือนั้นวิปริตไปถึง5ดวงคือ 1 ดาวพุธเดินพักมนและกลับมาเป็นปกติในวันที่ 25 2 ดาวศุกร์เดินปกติไปจนถึงวันที่ 12 แล้วก็จะเดินเสริฐยาวไปจนถึงปีหน้า 3 ดาวพฤหัสมนแล้วก็จะเดินพักยาวไปจนถึงปีหน้า 4 ดาวเสาร์พักและมนไปจนถึงสิ้นเดือนและ 5 ดาวมฤตยูพักมาตลอดตั้งแต่เดือนก่อนไปจนถึงปีหน้าเลยรายละเอียดเกี่ยวกับวันเดือนปีและดาวที่เดินวิปริตผิดปกตินั้นทีมงานได้แสดงมาไว้ในรูปนี้แล้วนะครับท่านที่สนใจก็สามารถดูรายละเอียดกันได้เลยจากข้อมูลดาวยกย้ายราศีบวกกับดาวเดินวิปริตทีมงานจึงได้ทำกราฟิกโดยให้เลขในแนวนอนเป็นวันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ส่วนแนวตั้งนั้นจะเป็นดาวต่างๆเราจะใช้สัญลักษณ์เลขไทยแทนดาวนั่นคือ 1 เลขไทยดาวอาทิตย์ 4 เลขไทยดาวพุธ 6 เลขไทยดาวศุกร์ 9 ดาวเกต 5 ดาวพฤหัส 7 ดาวเสาร์และ 0 เป็นดาวมฤตยูเรียงตามลำดับแถบสีๆที่เห็นในกราฟนั้นแสดงการเดินของดาวสีฟ้าเป็นการเดินปกติสีเหลืองเป็นการเดินช้าหรือหยุดนิ่งสีแดงเป็นการเดินถอยหลังและสีเขียวเป็นการเดินเร็วผิดปกติส่วนลูกศรจะชี้บอกในวันที่ดาวยกย้ายราศีนะครับแล้วเรามาอธิบายกันเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนดาวพุธเดินวิปริตหมายถึงวาจาคำพูดนั้นเชื่อถือไม่ได้หรือการเจรจาตกลงจะกลับกลายไม่รักษาคำพูดจนกว่าจะถึงวันที่ 25 ดาวพุธจึงกลับมาเดินปกตินะครับต่อมาคือดาวศุกร์ที่เกี่ยวกับเรื่องความรักความปรารถนาเงินทองการวางแผนเมื่อศุกร์เดินเสริฐก็จะเร็วและแรงผิดปกตินับตั้งแต่วันที่ 12 เป็นต้นไปส่วนดาวใหญ่คือพฤหัสเสาร์และมฤตยูจะมนและพักตลอดทั้งเดือนจึงน่าจะเกิดความแปรปรวนอย่างมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวพฤหัสคือเรื่องเกี่ยวกับวงการคุณธรรมศาสนาการศึกษาและการพิพากษาในวงการเหล่านี้จะเกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นดาวเสาร์คือความรอบคอบอดทนและการตัดสินใจครั้งใหญ่โทษทุกข์ทั้งหลายจะกลับกลายวิปริตไปสุดท้ายดาวมฤตยูเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรมเก่าตามมาติดๆว่องไวรวดเร็วเหมือนติดจรวดนำวิถีไม่มีพลาดเป้ากันเลยทีเดียวดาวก๊กวิญญาณที่โยกถึงกันมาตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมายังคงส่งผลดีต่อเนื่องจนกว่าดาวเกตจะยกออกไป ในวันที่ 9 พฤศจิกายน ดาววิญญาณที่กล่าวถึงนี้คือมฤตยูและเกตที่ราศีพฤษภโยกถึงดาวพฤหัสที่ราศีกรกฎ ทั้งสองช่องนี้จึงได้รับการคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ และได้ประสบความสำเร็จตามที่ควรจะเป็นสองช่องนี้ถ้าไปตรงกับเรือนชะตาใดของลัคนา ก็จะส่งผลดีในเรื่องนั้นๆ พอถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน ดาวเกตยกเข้าสู่ราศีเมษก๊กวิญญาณก็จะหายไป ดังนั้นหลังจากวันที่ 9 จึงต้องใช้สติกันให้มากๆเลยนะครับ ในส่วนแรกที่กล่าวมานี้คือภาพรวมของดวงดาวในเดือนพฤศจิกายน ส่วนต่อไปจะเป็นรายละเอียดของแต่ละราศีไปดูต่อกันเลยนะครับ
ในตอนนี้จะเป็นการดูดาวจรกับเรือนชะตา เราก็จะทำนายไปทีละดาวนะคะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกร ดาวอาทิตย์จรเข้าภพกัมมะ วันที่ 1-17 พฤศจิกายนได้ทำเนียบนิด ก็จะได้ทำงานที่มีเกียรติ สิ่งที่เราทำในหน้าที่การงานจะมีคนยอมรับนับถือ แต่ก็ไม่มากนัก หลังวันที่ 17 ไปแล้วดาวอาทิตย์ยกเข้าภพลาภะไม่มีทำเนียบ สิ่งที่เราทำไว้ก็จะมาได้รับความสำเร็จในตอนนี้ แล้วก็จะมีคนยกย่อง มีคนปรบมือให้ค่ะ ต่อมาเรามาดูดาวอังคารนะคะ อังคารจรเข้าภพลาภะได้ทำเนียบเกษตรโคจรปกติ จะมีเรื่องที่จะต้องทำโดยบังเอิญ ทำโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือจะได้ริเริ่มลงมือทำในสิ่งใหม่ๆ ต่อมาดาวพุธนะคะ ดาวพุธจรเข้าภพกัมมะไม่มีทำเนียบ พุธเดินพักไปจนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน ก็จะมีการเจรจาตกลง พูดคุยกันในเรื่องงาน แต่ว่าตกลงกันไม่ได้ หรือถ้าพูดไปแล้วก็มีคนกลับคำเชื่อไม่ได้ การงานไม่ค่อยดี เพราะว่าทำแล้วไม่คุ้มค่าจากนั้นพุธเดินมนวันที่ 17-25 พฤศจิกายน การเจรจาการพูดคุยในการทำงานยังคงมีปัญหาล่าช้า ไม่ได้ผลตามที่ตกลงกัน ดาวพุธจะมาเดินปกติตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ก็ได้เวลาที่จะทำงานให้ดีกันแล้วในปลายเดือน ทำงานแล้วคุ้มค่า สิ่งที่เจรจาตกลงในเรื่องงานก็จะมาได้ผลต่อมาดูดาวพฤหัสบดี พฤหัสจรเข้าภพปัตตนิได้ทำเนียบมหาอุด พฤหัสเดินมนไปจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกา ผู้ใหญ่ครูอาจารย์ คนที่มีความรู้จะมาใกล้ชิดเราตั้งแต่เดือนที่แล้ว แต่การช่วยเหลือการร่วมลงทุนจะล่าช้าไปจากเดิม หรือจะช่วยเหลือแล้วไม่ค่อยส่งผล หลังจากวันที่ 7 ไปแล้วนะคะ พฤหัสพักไปจนถึงสิ้นเดือน ก็ต้องระวังผู้ใหญ่ที่มาใกล้ชิด อาจจะใช้หลักการที่ไม่ถูกต้อง ไม่มีเหตุผล ทำให้เกิดวิกฤตศรัทธา หรือผิดไปจากระเบียบประเพณีที่ดีงาม ต่อมาเรามาดูดาวศุกร์ ดาวศุกร์จรเข้าภพสุภะถึงวันที่ 4 พฤศจิกาได้ทำเนียบนิดโคจรปกติ ศุกร์นั้นเป็นความคิด สุภะก็เป็นความคิด ก็ทำให้เจ้าชะตาเกิดอาการคิดมากวิตกกังวล พอถึงวันที่ 4 ศุกร์จรเข้าภพกัมมะและอยู่ถึงวันที่ 18 ดาวศุกร์ไม่มีทำเนียบและเริ่มเดินเสริฐในวันที่ 12 พฤศจิกายนเป็นต้นไปทำให้เจ้าชะตาต้องรีบวางแผนในเรื่องงาน มีเรื่องงานให้คิด จะต้องรีบคิด แล้วก็คิดแบบพิสดาร คิดเรื่องงานช่วงนี้คิดไม่เหมือนคนอื่นพอถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน ศุกร์ยกไปเข้าพบลาภะได้ทำเนียบประและโคจรเสริฐทำให้เจ้าชะตาเริ่มมาคิดถึงเรื่องเงิน หรือสิ่งที่จะได้รับ คิดถึงลาภผลต่างๆ และก็เป็นเช่นเดิมก็คือ ช่วงนี้คิดไม่เหมือนปกติทั่วไป เพราะว่าศุกร์เดินผิดปกติอยู่นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นดาวเสาร์และราหู เสาร์ราหูคู่มิตร ร่วมราศีกุมเป็นภพการเงิน เสาร์ได้ทำเนียบเกษตร ราหูได้เกษตรปกิณโชค ช่วงวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายนเสาร์เดินพัก การเงินนั้นมีเค้าลางว่าจะยิ่งใหญ่ แต่ยังไม่เห็นชัดเจน เพราะว่าเสาร์พักจึงยังดูไม่ค่อยออก พอต่อมาหลัง 15 พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นเดือน พระเสาร์เดินมน เรื่องทรัพย์สินเงินทองจะได้ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นจังหวะที่ต้องรอ รู้สึกว่ามันช้าและไม่ค่อยได้ผล ต่อมาคือดาวเกต ดาวเกตจรเข้าภพปุตตะไม่มีทำเนียบวันที่ 1 ถึง 9 พฤศจิกายน จะมีลูกหลานลูกน้องบริวารมีเรื่องปัจจุบันทันด่วนมาให้เราช่วยเหลือ หลังจากวันที่ 9 เป็นต้นไปพระเกศยกเข้าพบพันธุไม่มีทำเนียบทำให้เจ้าชะตามีความพยายามที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่น หรือพยายามหาคนมาช่วยตนเองก็เป็นได้ค่ะ ต่อมาเป็นดาวมฤตยู มฤตยูนั้นจรเข้าพบปุตตะแล้วโคจรพักทำให้ความหวังหรือเป้าหมายนั้นล่มสลายไป เจ้าชะตาจะได้เป้าหมาย หรือตั้งเป้าหมายใหม่ๆให้กับชีวิต ลูกน้องบริวารก็จะทำตัวแปลกไปจากเดิม หรือพากันหายหน้าหายตาไปหมด การพยากรณ์ด้วยดาวจรบวกเรือนชะตาก็ครบทั้ง 10 ดวงแล้วนะคะ เรามาดูดาวจรที่โยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณในวันที่ 1 ถึง 9 พฤศจิกายน และส่งผลให้คนที่มีลัคนาราศีมังกร ที่ภพปัตตนิและปุตตะมีดาวก๊กวิญญาณ จึงทำนายได้ว่า คนรักคนสนิท คู่ครองหุ้นส่วน จะไปร่วมมือกับลูกหลานลูกน้อง แล้วกระทำการได้ผลสำเร็จดี ทั้งคนรักและบริวารของเราจะแคล้วคลาดปลอดจากภัยอันตรายและปัญหาอุปสรรคต่างๆ ต่อมาจะเป็นการพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจนะคะ ก็คือเรื่องวาสนาการงานการเงินและความรักสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนนี้ เรามาดูเรื่องวาสนาไม่มีดาวจรที่ลัคนาเสาเจ้าเรือนเกษตรจรไปเข้าพบการเงินและเดินพักหม่นตลอดทั้งเดือนทำให้เจ้าชะตาสนใจเรื่องเงินทองทรัพย์สินมากเป็นพิเศษ มีดาวพฤหัสเดินมนและพักเล็งลัคนา ก็คือผู้ใหญ่นักวิชาการที่มีความรู้ จะมาชี้นำให้ความช่วยเหลือแบบใกล้ชิด แต่ก็อย่าไปเชื่อมากนัก เพราะว่ายังมีความบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนอยู่ตลอดทั้งเดือนในช่วงต้นเดือนนั้นมีอาคารโยกหลังลัคนา มีโอกาสจะได้ริเริ่มทำในสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะพอถึงวันที่ 9 ดาวเกตจรไปเข้าราศีเมษทำให้ได้จตุสได14569 นั่นก็คือ19คู่หนึ่งบวกกับ456เป็นก๊กเศรษฐีนะคะ19ก็หมายความว่าเจ้าชะตามีเรื่องต้องลุยไปข้างหน้าเป็นเรื่องที่เสียเงินเสียทองหรือระวังจะเสียหายไปกับการค้าการลงทุนเพราะว่าอะไรเพราะว่าก๊กเศรษฐี456เดินวิปริตทำให้ก๊กเศรษฐีแตกไปจนถึงวันที่28พฤศจิกายนเลยค่ะต่อมาเป็นเรื่องการงาน สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรมีอาทิตย์พุธศุกร์จรอยู่ในภพการงาน146นี่หมายถึงคนจำนวนมากๆงานของเราจึงเป็นงานที่เกี่ยวกับคนมากๆงานที่ทำเพื่อประชาชนแต่ว่าดาวพุธเดินพักจึงเป็นงานที่ทำเพื่อคนส่วนใหญ่แต่ให้ผลแบบแปลกๆยกตัวอย่างเช่นคนที่ทำงานมักพูดว่าทำงานเพื่อคนส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ได้ทำจริงอย่างที่พูดหรืองานที่เราทำเพื่อคนส่วนใหญ่แต่มีคนนำไปพูดเป็นอื่นไปทำให้เกิดความเสียหายหรืองานที่ทำเพื่อคนส่วนใหญ่แต่ทำแล้วกลับไม่ค่อยคุ้มค่ามีคนกลับคำหรือทำไม่ได้ตามที่พูดค่ะต่อมาเราจะมาดูเรื่องการเงินนะคะจะเห็นว่ามี78เสาราหูคู่มิตรจรเข้าพบการเงินทีนี้เดือนนี้เสายังวิปริตอยู่นะคะอธิบายไปแล้วในหน้าที่ 12การเงินนั้นมีเขาจะยิ่งใหญ่นะคะแต่ก็ต้องรอไปก่อนถึงเดือนหน้าเพราะเดือนนี้เสายังวิปริตพักมนอยู่ตลอดทั้งเดือนนั่นเองค่ะต่อมาดูเรื่องความรักนะคะมีพฤหัสจรเข้าพบปัตตนิก็จะได้แฟนเป็นคนที่มีอายุแก่กว่าช่วงนี้คนรักคนสนิททำตัวแปลกๆเพราะว่าพฤหัสนั้นหมดและพักอยู่นั่นเองคนรักมักจะไปยึดเอาหลักการแปลกๆหรือมาบิดเบือนผิดเพี้ยนในช่วงนี้และจะเป็นไปถึงปลายปีอาจจะทำให้เราถึงกับหมดศรัทธาในตัวคนรักเลยก็เป็นไปได้นะคะ
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ